นี่คือลูกหว้านะคะ หว้าใหญ่พี่น้อง โอ้ยหมดเจาะเบิดเพิ่นหล่นลงมา เพิ่นอยู่สูงเด้อจ้ะเอาบ่ได้โอ้มีแต่มด มดจะก้อยใส่บ่นี่ ลูกต่ำๆเพิ่นร่วงหมดแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู ข้างบนแต่อันนี้เก็บ ลูก เล็กๆให้ดูก่อน หมด กับพ่อหมด ลูกที่เขาหล่นลงมานะจ๊ะ มากว่าพี่น้องอู้ ไงไงคัก โอ้ยหล่นลงมาก็เน่าเบิด จะเก็บเอาลูก เพิ่นไปปลูกไว้บ้าน ลูกที่เพิ่นอันนี้แล้วเนาะ หั่นใหญ่เด้อจ้ะ ลูกหว้า โอ้ย หมดกะกัดดิฉัน เออ เอาเมล็ด ไปปลูก เก็บไปปลูก ดู ต้นข้างบนนะคะลูก อยู่ข้างบน ยังไม่หมด มัน ซูมไม่ได้พี่น้องเอ้ย อยู่ข้างบนก็อยากให้เห็น ลูกเห็นต้นเพิ่นอยู่ ดู มาไม่ทันเนาะ มันสุกหมดแล้วพี่น้อง แมลงก็หลาย แมลงก็เยอะ คนดีเลย หว่า มากว่า มากว่า ลูกหว้า แมลงก็เยอะโอ้ย เก็บเอาลูกอันนี้ไปปลูก เผื่อขึ้นเนาะเอาไปเพาะ ที่บ้านเรา ว่า ให้ดู ข้างบนนู้น ยังดำๆอยู่เลย นี่จ้ะ เห็นไม่ชัดกล้องก็ได้ เอ้ย ยังไงก็ไม่ชัด พี่น้องเอ๋ย แฮงซูมแฮงไล่กล้องก็ได้ นี่คือร้านทุเรียนภูเขาไฟนะคะ แถวหน้าสวน ปีนี้ก็ดกอีกเช่นเคย ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายเพราะว่ามากับเขานะคะ มากับคนอื่น ก็เลยไม่มีโอกาส ได้ถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมแบบสมบูรณ์ เดินไปได้แค่ต้นเดียว ก็ต้องไปที่อื่น แต่มาดูความอลังการของเขานะคะ ต้นทุเรียน เยอะมาก ลูกเต็มต้นเลย นี่คือทุเรียนภูเขาไฟ เขาจะมีลักษณะที่ลูกใหญ่ แล้วก็เปลือกหนานะ จากที่สังเกตจะไม่เหมือนทุเรียนจันทบุรีหรือว่าระยอง ของระยองนี่เขาจะเปลือกบางหน่อย รสชาติก็จะแตกต่างกันนิดหนึ่ง ก็คือทุเรียนภูเขาไฟเขาจะมีเนื้อ เนื้อหนาแน่นแล้วก็เซนหรือว่าเยื่อเขาจะใหญ่ ใหญ่กว่าทุเรียนระยองหรือว่าจันทบุรีนะคะ รสนี้ก็จะหวาน หวานหวานแต่ว่าหวานไม่ลึก หวานนุ่มแต่ความนุ่มเนียนนี้ก็จะมีให้เห็นนะคะ นี่คือสวนทุเรียนจ้า